จะต้อง69สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ ในวันนี้เราอยู่กับผมท็อปในวันนี้ผมจะมารักษาโรคโควิดสายพันธุ์ Oh My God นะครับ ซึ่งโรคนี้ถ้าคนติดแล้วมันจะมีอาการแบบไอเกิดขึ้นมา แล้วพอคุณไอนั้น ก็ไม่มีอะไรหรอกคุณก็จะป่วยเหมือนโรคธรรมดานั่นแหละ แล้วอยู่สักพักคุณก็เกิดความรักพระเจ้าจนไปต่อยคนอื่น ต่อยคนที่ไม่รักพระเจ้า ต่อยจนกว่าเขาจะรักพระเจ้า นั่นแหละ เนี่ยวิธีการแพร่เชื้อ หรือการกัดคอหรือการไอหรือการกินเลือดของผู้ติดเชื้อก็สามารถติดได้ หรือการมีตีตีกับผู้ติดเชื้อก็ได้ ส่วนสำหรับคุณที่ทำไมผมถึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ก็ IQ ของผมมัน114ไงครับ ส่วน IQ 114ถามว่าเยอะไหมก็เนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูปุ๊บ IQ 114จริงๆนะ ขอมนุษย์ใหม่หน่อย นี่ไม่ใช่การทารุณกรรมนะ มนุษย์ที่เราเอามาเป็นนักโทษประหาร ซึ่งนักโทษประหารที่ถูกจับตัวมา เขาจะให้เลือกว่าจะไปอยู่ในองค์กร SCP หรือจะไปถูกทดลองโดยนักวิทยาศาสตร์อย่างเรา แล้วมันต้องใช้เข็มไหนเนี่ย โอเค น่าจะใช้ได้แล้วหรอกมั้ง แล้วสรุปต้องใช้เข็มไหนเนี่ย อ๋อสรุปคือใช้เข็มนี้ใช่ไหม มาดูอาการของเขาสักหน่อยเขาเป็นอะไร ฟังจากเสียงดูไม่เป็นอะไร เฮ้ยคุณเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ดูไม่เป็นอะไรนี่นะโอเคได้ เหมือนเขาจะเป็นหัวปลาหมึกหย่อยแล้ว หัวปลาหมึกคุง มนุษย์สุ่มสร้างไวรัส เครื่องกำหนดไวรัสสุ่ม เออนายหัวหย่อย แล้วมีไวรัสตัว ประตูหัว ประตูกะกะเอ้ย บอกว่านายจะมีความสุขกับไวรัสอีกอันหนึ่งนะ ทำไมหน้าเย็ดไอ เหมือนเขาจะเป็นบ้าไปแล้วนะ เอาเป็นว่าตัวทำไวสำเอาไวรัสดีกว่า เอาไวรัสนี้ เฮ้ย นี่แกทำอะไรอะแกซื้อ game pass งั้นเหรอ เฮ้ย ไอคนเติมหัวตีด แล้วแกซื้อ game pass แล้วฉีดใส่กูนี่นะ หลบได้เว้ย ไอกระจอกแท้ กูเป็นไง เฮ้ย แกนะฉันจะต่อยแก เอ้ย นี่ไงนี่ก็มาดิค่ะ ก็มาดิค่ะ สมน้ำหน้าโดนพลังของกูไปซะ ไม่รู้ว่ากูปล่อยได้ไง ไม่นะฉันแตะทำไมนักวิทยาศาสตร์ นี่พวกเรามารักษาโควิดสายพันธุ์โอ้ my god นะ จะมาเล่นกันอยู่เลย เฮ้ยนักวิทยาศาสตร์จากไอคิวต่ำต่ำเอ้ย ไม่รู้ว่ารัฐบาลเอามาได้ไง โอ้ ตอนนี้การทดลองของเรานั้นกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าไปเรียบร้อย มาฉีดเพิ่มกันดีกว่า นี่ไงซูเปอร์ไซย่ากลายเป็นซูเปอร์ไซย่าไปเรียบร้อย เฮ้ย เหมือนนายจะเลือดออกนะ บอกว่านายจะมีความสุขนะ เดี๋ยวฉันไปจิบกาแฟรอก่อนนะ แล้วห้องพักของนักวิจัยอยู่ที่ไหน เฮ้ย มีไวรัสเต็มเลย ไวรัสรักษางั้นเหรอ เฮ้ย ไอหมอนี่มันไวรัสของผู้เล่น เฮ้ย นายน่ะ คือใคร บอกว่านายช่วยด้วย ฉีดมาเลยจุคิงครับ จุคิง ไอ เฮ้ย ไม่ ฉันจะฆ่าได้ทำไมนายไม่สามัคคี เพื่อนไอ้นี่มันเป็นไอ้โรคจิตระวัง มันจะตุ๋ยตูดนายในห้องน้ำชาย ยาอะไรไหนกา โอเคเอาไวรัสไหนดี รถไฟโทมัสเนี่ยเหรอ เฮ้ย ไอ้นักวิทยาศาสตร์หัวกล้วยเอ้ย ทำไมกูต้องเจอแต่คนโรคจิตด้วยวะ ที่ชอบตุ๋ยตูดคนในห้องน้ำชายอายาอะไรในก้า ทำไมหน้ากูม่วงวะ เฮ้ย ไอ้นักวิทยาศาสตร์ มึงเป็น อะไรอะไอ้ เป็นอะไรวะไอ้ เอ้ยไอ้ ทำไมมึงเป็นอะไรชอบฉีดคนงั้นหรือเป็นโรคจิตเหรอฮะกูเป็นยูทูบเบอร์เลยเว้ยกูจะถ่ายวิจารณ์มึง โอเคนายอ่ะ เนี่ยโควิดสายพันธุ์ Oh my god ดูจากอาการแล้วแกดูไม่เป็นอะไรเลยนะ เออลืมไปว่ามันจะแสดงผลในระยะ14วันนี่นะเดี๋ยวไปนอนรอ14วันก่อนนะ ห้องพักผ่อน กินกาแฟด้วย ใส่นมเข้าไป นมร้อนๆอุ่นๆใส่กาแฟดำเข้าไปด้วย กาแฟอุ่นๆ เออ นี่ใช่ไหมการทำงานติดต่อกันตั้งแต่ตี 5ถึงตี 3โอ้นายหน้าเหลืองแล้ว เฮ้ย นายเป็นอะไรอ่ะ ไปดูไม่แสดงอาการอะไรเลยนะ แค่หน้าเหลืองเอง โอเคเหมือนเขาจะต้องแสดงอาการ14วันใช่ไหม ยาอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะ โบโลน่าไปแล้ว YouTube เขาบอกว่าวิธีการรักษาโรคร้ายแรงคือการหาโรคที่ร้ายแรงกว่า แล้วอันไหนคือโรคที่ร้ายแรงกว่า ไม่ดีกว่า พรีเมียมไวรัส เอามานี่กูไม่ โอ้ย โรคที่ร้ายแรงกว่า คิดว่าคืออะไรกัน หรือว่าตูจะต้องฉีดยานี้นะ โอเคเนี่ย วิธีการรักษาโรคโควิด นั่นก็คือการเอาโรคที่ร้ายแรงกว่า บอกว่านายจะมีความสุขกับโรคที่ร้ายแรงกว่านะ ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโรคที่ร้ายแรงกว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็มีคนโรคจิตกำลังอันนั้นอยู่อาละวาด หลังจากนั้นก็จะต้องรอนายแสดงอาการผลว่าฤทธิ์ยามันจะเป็นอะไร ตะไบเทียนไขหรือตะไบ อันดับแรกวิธีการรักษาโรคโควิดก็จะต้อง เอายารักษามาก่อน ฉันคิดว่านายดูไม่ดีเลยนะ เหมือนโรคโควิดกำลังแสดงอาการผล เหมือนนายจะกลายเป็นเดอะฮัลค์แล้ว โอเค ถ้างั้นเริ่มรักษาด้วยยารักษาก่อน เลยดูไม่มีห่านอะไรเลย ฉันคิดว่าเราควรน่าจะใช้วิ ฉันคิดว่าเราควรน่าจะใช้วิธีแบบดั้งเดิมมากกว่า แทนที่จะใช้ยารักษาควรน่าจะใช้โรคที่ร้ายแรงกว่า โรคอะไรก็ไม่รู้หยิบมาหยิบมา เฮ้ย มีคนโรคจิตจะตุยตูดผม สุวิ นายวิธีแบบดั้งเดิมอ่ะ จะต้องเอาโรคที่ร้ายแรงกว่ามาสู้กับโรคที่ร้ายแรงกว่า เอาโรคที่ร้ายแรงเอามาสู้กับโรคที่ร้ายแรงกว่าเนี่ย วิธีแบบดั้งเดิมมันจะตีกันนะ โอเค แป๊บเดียวเดี๋ยวนายก็จะหายจากการเป็นโรคโควิดสายพันธุ์ Oh my god แล้ว ฉันคิดว่าฉันควรน่าจะเตรียมโล่ที่ร้ายแรงเผื่อมันไม่ได้ผลนะ โล่อุบนั่นแหละดีที่สุดแล้ว น่าจะเป็นโล่ที่ร้ายแรงดี โอเค เหมือนนายโดนทาดอสดิดนิ้วแล้ว แสดงว่าฉันไม่สามารถรักษานายได้ ไม่นะ เปิดประตูสิเว้ย เนี่ย กูมีไอคิวตั้ง 114 ตายได้โง่ๆมาก โอเคผม ใครก็ไม่รู้ ผมเป็นแค่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่หน้าตาก็ไม่ได้ดีอะไรมาก และแถมไม่ค่อยฮอตในหมู่สาวๆซะด้วย ไม่รู้ว่าในอนิเมะพระเอกหล่อๆเขาชอบพูดแบบนี้ ก็เลยก๊อปคำพูดมาเผื่อตัวเองจะหล่อ โอเค ถ้างั้นเริ่มจากโควิด-19 เราจะต้องรักษาโรคโควิดด้วยโรคที่ร้ายแรงกว่า เอาไปโควิด-19 สายพันธุ์ Oh my god เดี๋ยวฉันจะหยิบโรคที่ร้ายแรงกว่ามาสู้นะ นายไม่ต้องห่วง เดี๋ยวนายจะหายแล้วเพราะโรคที่ร้ายแรงกว่า เขาบอกว่าวิธีแบบดั้งเดิมคือการเอาโรคที่ร้าย ก็คือการเอาโรคที่ร้ายแรงที่สุดมาเป็นยารักษา เพราะว่าไม่ใช่มันจะตีกันนะ อันนั้นแค่มุกตลกเฉยๆ เพราะว่ามันจะทำให้อย่างเช่นเอาอีโบลามา มันจะได้ทำให้ตัวเราร้อนขึ้น เอารถไฟโทมัสดีกว่า รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า ไม่สิ รถไฟบ๊อบ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า E R E R O ตรงนั้นก็ฮี่ฮี่ ตรงนั้นก็ฮี่ฮี่ ตรงนั้นก็เม่นเม่น ตรงนั้นก็เม่นเม่น รวมกันเป็นฮี่เม่นเม่น ฮี่เม่นเม่น ฮี่เม่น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  ตรงรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า ฉันคิดว่านายกำลังจะฆ่าเขานะ กลายเป็นรถไฟบ๊อบเรียบร้อย จัดไปค่ะฆ่าเพื่อนเลย เพราะเราเป็นคนโรคจิต <laughs> เฮ้อ แกน่ะ ใครต่อยกันตรงนั้นวะ เฮ้ยอย่าทำเสียงดัง ฮ่าฮ่าเรียบร้อยแกตาย แกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด เอานะโทษประหารอีกคนหนึ่ง นายไม่เลือกเองนะว่าจะ นายไม่เลือกองค์กร SCP เองนะ จริงๆองค์กร SCP ดูยังดูมีโอกาสรอดมากกว่าอันนี้อีก คนโรคจิตถือปืน ฉันคิดว่าเราควรน่าจะไปดีกว่า น่าจะมีคนบ้า อะไรวะ สม โรคที่ร้ายแรงกว่าคือโรคหน้ายิ้ม ได้โรคหน้ายิ้มมาแล้ว ฉันแบบว่าโรคนี้จะช่วยรักษาโควิด-19 ได้นะ ฉันแบบว่าน่าจะมีความสุขนะ เขาบอกว่าการอารมณ์ดีคือยารักษา เขาบอกว่าการหัวเราะคือยารักษา ชิบหายแล้วเขาดูมีความสุขเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
Still chill, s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 till chill.
เสียงมันน่ารำคาญอะเอาโรคที่ร้ายแรงที่สุดมา ไอ้นี่ก็มายิงคนเล่นอยู่ ช่วยด้วยครับ เอาโละนี้ดีกว่า มันดูน่าจะร้ายแรงกว่า ไอ้หมอนี่ก็จะยิงคนตายตลอดเลยนะ ฉันบอกว่าโรคในครั้งนี้จะรักษานายได้นะ โอ้ยสมอง ไม่มีโรคอะไรที่รักษาโควิดได้เลยเหรอ โควิด-19 โควิด-19 โควิดสายพันธุ์ Oh my god อ่ะ ตอนนี้เราตัดเขาจนกลายเป็นเม่นเลยนะ ฉันรู้สึกผิดมาก คือมันแบบ ฉันไม่อยากทารุณกรรมพวกเขาไปมากกว่านี้ถึงแม้พวกเขาจะเป็นละโทษประหาร ฝากยกโทษให้ฉันด้วยนะพี่น้องประชาชนนะ ที่ผมอยู่มา8 ปี ไอ้หมอนี่ดูคือ นี่กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคได้โล่นี้มาแล้วหวังว่ามันจะช่วยรักษาพวกเขาได้ พวกเขาจะได้หลุดจากการทรมาน โอเคเขาน่าจะติดโควิดตายไปเรียบร้อย ฉันจะได้ไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้อีก ถึงแม้ว่าจะได้เงิน ใครมาเปิดแก๊สแถวนี้ ไม่นะกูเรียบร้อยแกตายไปถึงกูนะ ใครมาเปิดแก๊สอัตโนมัติเนี่ย เฮ้ย แล้วกูอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ฉันบินได้ ที่นี่มันสวรรค์ใช่ไหม บอกฉันทีว่าที่นี่คือสวรรค์ ทำไมสวรรค์มันเต็มไปด้วยโลหะอ่ะ อันนี้คือดวงดาว โอ้ที่นี่มันช่าง สวยงามเท่าความตาย กูโดนประตูหนีบตาย นั่นน่ะแล้วไปรัดไป จนแบบว่าน่ะฉันแบบว่านายนั้น เฮ้ย นาย ฉันคิดว่าความร้อนน่าจะช่วยป้องกันโควิดได้นะ ก็จะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เท่านี้เพราะผมไม่รู้ว่าจะรักษา ใครเปิดเพลงวะเนี่ย เพราะผมรักษาและช่วยโลกอะไรนี้ไม่ได้ได้แค่ทำให้ชีวิตสูญเปล่า ฉันคิดว่าฉันควรจะลาออกแล้วแหละ ออกไปเลยออกไปเลยเพื่อน อยู่มาตั้ง8 ปีแล้ว9 ปีแล้วเนี่ย เออ ใช่แล้วฉันควรจะออกไป บ๊ายบายนะ ที่ที่ฉันมาแค่วันเดียวแล้วก็จากลา มันก็เหมือนกับเธอนั่นแหละที่เราดันเป็นแค่ตัวสำรอง บ๊ายบาย สรุปคือรักษาโควิดสายพันธุ์ Oh my God ไม่ได้ บ๊ายบาย